ไปต่อกันที่พี่ปอยตรีชฎานะคะ ที่ได้ออกมาเปิดใจพูดครั้งแรกค่ะ เกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ กับนักธุรกิจหนุ่มโอ๊ค ภควานะคะ ซึ่งก็เป็นหนุ่มนอกวงการค่ะ ที่ก็ได้เลื่อนสถานะเป็นแฟนเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่รู้จักกันมานานถึง 20 ปีค่ะ หัวใจกลับมาสดใสเป็นสีชมพูอีกครั้งแล้วนะคะสำหรับนักแสดงสาวปอยตรีชฎาที่ก็ได้เปิดตัวว่ากำลังคบหาดูใจกับนักธุรกิจหนุ่มโอ๊ค ภความาได้สักพักแล้วละค่ะ ก็ทำเอาแฟนๆต่างยินดีกับความรักครั้งนี้ พร้อมกับเปิดว่าฝ่ายชายกันแบบยกใหญ่เลยนะคะ ซึ่งล่าสุดปอยตรีชฎาออกมาเปิดใจว่ารักครั้งนี้เป็นเวลาที่เหมาะสม เพราะว่ารู้จักกับฝ่ายชายมาถึง 20 ปีแล้ว ซึ่งเขาเนี่ยก็เป็นพี่ชายของเพื่อนสนิท แต่ก็เพิ่งมาคบหาดูใจในฐานะแฟนเมื่อช่วงโควิดที่ผ่านมา ความสัมพันธ์ก็ไม่ได้ปิดบังอะไรค่ะ เพราะว่าเพื่อนก็รู้ แถมตั้งแต่เปิดตัวก็มีแต่คนเข้าใจผิดนะคะ คิดว่าเธอเนี่ยจะแต่งงานแล้วละค่ะ อย่างไรก็ตามโดยส่วนตัวก็ยอมรับนะคะ ก็มีความคิดว่าอยากจะแต่งงาน ซึ่งฝ่ายชายเนี่ยก็เอาใจใส่ดูแลครอบครัวของเธอเป็นอย่างดี แต่ก็ไม่ได้คาดหวังปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตไปฟังเสียงพี่ปอยกันค่ะ
ความสัมพันธ์ครั้งนี้เหรอคะก็เป็นความสัมพันธ์ เป็นก็ที่คนเขาเป็น แฟนกันปกติจริงๆปอยก็ต้องการให้เกียรติพี่เขาด้วยว่าปอยก็ไม่ได้ถ้าสมมติถ้าปอยบอกว่าปอยไม่โสดเนี่ย ก็ดูไม่ให้เกียรติเขา แล้ว การลงรูปเนี่ยจริงลงรูปก่อนที่จะพูดว่าไม่โสดก่อนที่จะเป็นข่าวอีกแต่พอมีการลงรูปและมีการแชร์กันเกิดขึ้นใช่ไหมคะก็เลยทำให้ มีกระแสว่า เป็นแฟน ปอยเลยเดาว่าเลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ เป็นกระแสค่ะเวลาเราจะคบใครจริงจังเนี่ยเราก็จะต้องมอง ถึงเรื่องอนาคตอยู่แล้วแต่ว่าอนาคตเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เรื่องงานแต่งงานอย่างเดียวมันคือเรื่องของการ เข้ากันแล้วก็อยู่ร่วมกันยามทุกข์ยามสุขหรือเปล่าคือความสัมพันธ์น่ะมันปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของความ ของหน้าตาหรือว่าอะไรแล้วนะคะมันคือในความอยู่แล้วรู้สึกสบายใจมากกว่า